สวัสดีครับพี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดน ช่วงนี้อากาศหนาวค่ะพี่น้อง เมืองอุดรอากาศหนาวนะคะ ออกไปข้างนอกนี่หนาวเย็นเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อาหารแบบง่ายๆค่ะ เบาๆท้อง สลัดค่ะพี่น้อง อาอ้อยไปตลาดก็เลยได้ซื้อมาบ่มีเวลาเฮ็ดค่ะ อากาศมันหนาว เดินไปไสมาไสก็หนาวค่ะพี่น้อง เนี่ย อาอ้อย แต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิได้กินง่ายๆเด้ร้านนี้ ขายดีดี มันจะเป็นน้ำสลัดถั่วค่ะพี่น้อง ดีต่อสุขภาพนะคะ อาอ้อยบ่เอาเป็นแบบ มันแบบใดล่ะ เนี่ย เอาไว้เทราดเลยนะคะ เนี่ย แบบถั่วอร่อย อุ้ย หอมถั่ว คุณยายก็เฮ็ดเป็นเด้อค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คุณยายบ่ค่อยที่จะเฮ็ดละ ถ้าเฮ็ดก็คือบอกอาอ้อยเฮ็ดค่ะพี่น้อง หีดมันค่ะพี่น้อง เสียดายนะคะ นี่น้ำถั่ว หอมถั่วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ขอใส่ซ้อนนะคะ อาหารเบาๆท้องกินแบบสบายๆนะคะ มื้อนี้ซื้อคนละห่อกับอาหน่อยค่ะพี่น้อง บ่ได้บ่พ้อหน้าพี่น้องโดนค่ะพี่น้อง กะหว่างอันอาทิตย์ที่แล้วก็ฝนตกไปตลาดค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มากินสลัดนะคะ อาหารเบาๆ ถ้าคนบางคนนี่กินสลัดนี่ก็บางครั้งก็จะคิดว่าผักอันนี้บ่มัก ผักอันนี้บ่มักค่ะ แต่อาอ้อยนี่กินได้ทุกผักนะคะ พอดีเห็นกุ้งก็เลยเอากุ้งมาใส่ เฮามีอันใดเฮาก็เอาใส่ค่ะพี่น้อง หอมถั่วยังวะ มื้อนี้มากินสลัดนำกันนะคะ อาหารเบาๆ ดีต่อสุขภาพ คำใหญ่ๆค่ะพี่น้อง มันจะหอมกลิ่นสลัด กลิ่นน้ำนะคะ หอมถั่ว รู้สึกแกจะใส่งานำ หอมงาค่ะพี่น้อง สลัดเพิ่นเฮ็ดแบบบ้านๆ เอาไข่ใส่ค่ะพี่น้อง ใส่ไข่ ตำไข่ใส่กับถั่ว มะเขือเทศแตก ยำถึกหอม แล้วเอาไว้หากระดาษทิชชู่กันนะคะ ยำถือกุ้งมันจะกลมกล่อมไปนำกันเลยค่ะพี่น้อง ปกติอาอ้อยใส่มือเลยพี่น้อง ใส่มือปาบปาบเลยค่ะ ไข่ถั่ว มันจะมีเนื้อไก่ มันเผา ผักสลัดนี่เขาเฮ็ดชิ้นใหญ่ค่ะพี่น้อง เข้าท่า เข้าท่า ผักสลัดถั่ว น้ำถั่ว น้ำถั่วบด แตง มีเนื้อไก่กุ้งนะคะพี่น้อง สลัด มีประโยชน์ต่อร่างกาย ระบายท้องได้ดีมากเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือผักสดเลยนะคะ ซื้อมาอ้อยก็ลวกไข่ใส่นำนะคะ แบบเฮาบ่ต้องให้มันสุกหลายค่ะ มากินตักใส่นำกัน อู้ย แซ่บ โดนๆ เทื่อได้กินพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย คนไหนที่บ่มักกินผัก เบิ่งคลิปอาอ้อยนะคะ เราก็จะเป็นคนชอบกินผักคืออาอ้อยค่ะพี่น้อง ผักมันมีประโยชน์ค่ะ มีแต่ผักล้วนๆ เลยนะ